สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ พบกับช่องริต้าริต้าในช่วงริต้านะคะทดลองนะคะ วันนี้นะคะริต้าเนี่ยก็แอบมาถ่ายคนเดียวนะคะ เพราะว่าพี่นาเนี่ยไปนั่งกินขนมอยู่ ส่วนมาม่าก็หลับพี่แอมนะคะก็หลับ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเรานะคะมาถ่ายคลิปเองก็ได้มาลาเต้ลาเต้มานี่มาม่าหลับอยู่ เฮ้ย ไม่มี อ๋อ ไม่มี
ดูสิ
ดูการ์ตูน
ทำอะไรไหนบอกสิ
แล้วลิต้านะคะ ก็จะถ่ายคลิป เอ่อ การทดลอง คลิปทำคลิปแบบพวกทดลองวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นแบบโค้กกับเมนทอสอะลิต้าเห็นในช่องฝรั่งอะลิต้าอยากลองทำบ้าง ไปทำได้ไหมอะ
อ้าวแล้วก็ใช้พี่นาถ่ายเลย
ใช่
อย่างนั้นเลยง่ายๆงั้นก็ไปเรียกพี่แอมมาพี่แอมนอนอยู่ข้างบน
แต่ลิต้าไม่อยากขึ้นไป เพราะว่าเดี๋ยวพี่แอมอะก็จะต้องดุอีกแน่เลยว่าชวนพี่แอมมาทำอะไร งั้นเราเอาอย่างนี้ไหม บอกว่าพี่แอมลิต้าซื้อน้ำโค้กมาฝาก โอเค
กับน้องลาเต้ที่
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่อง
อื้อหือ
ริต้าริต้าในช่วงริต้าทดลอง
แล้วมาทดลองอะไรตอนที่แอมนอนเนี่ย
วันนี้ เออซื้อโค้กมาฝาก
อ๋อได้
แล้วก็มีเมนทอสด้วยนี่นี่เมนอ้าวอ๋อ
อ้าวแล้วไหนเมนทอสอยู่ไหนอ่ะ
อ่าเออ
นี่เมนทอส เรามีเมนทอสมาฝากพี่แอมแล้วก็โค้กด้วยนะ
แล้วมาฝากให้พี่แอมกิน
ไม่มาฝากให้พี่แอมมาเล่นด้วย
อ้าว อ้าวอย่างนี้ไม่ใช่แล้วนะ ไปดูที่ไปจะทำอะไร
ลิต้าเห็นในช่องฝรั่งอ่ะเขาอ่ะ เอาโค้กกับเมนทอสมาใส่ ก็คือเอาเมนทอสอะใส่เข้าไปในโค้กทีนั้นมันก็จะฟู
อ้าวแล้วมันไม่ระเบิดเหรอ
มันคงไม่ละมั้ง
อ้าวเดี๋ยวลองดูว่าทำไง
มันถ้าระเบิดเปียก
อันนี้ของพี่แอ
อืม
เปียกหมดแล้ว
มกินเหรอ
ลิต้าไม่มีเพื่อนเล่นให้พี่แอมมาเป็นเพื่อน
จ้า
นี่พื้นเรือ
อันนี้แล้วอันนี้เอานี้ให้พี่แอมกินเหรอ
ไม่ได้
อ้าวแล้วบอก
เราจะเอามาทดลองเล่นกันมาดูส่วนผสมวิธีการ
เรานะคะเอามา
ไม่เอาแล้ว
ทดลองของลิต้ากันเลยนะคะ
ไหนมันทำยังไง
นี่
เดี๋ยวก่อน ที่ที่ต้าดูมามันจะเกิดอะไรขึ้น เล่าก่อน
ก็คือเรานะคะจะใช้โค้กกับเมนทอสนะคะ ซึ่งเราจะใช้เป็นเมนทอสแท่งนะคะ สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ <laughs> จากนั้นนะคะ เราเนี่ยก็จะใส่เมนทอสเข้าไปนะคะ ก็น่าจะประมาณแบบหมดนี่
ไม่ถึง
เดี๋ยวแล้ววันนี้เราจะหมดนี่เลย
แต่อันนี้มันกินแล้วนะ
เราจะมาทดลองสองอันนะคะว่า ระหว่างอันที่ยังไม่ได้กินกับอันที่เปิดขวดแล้วกินแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงลิต้าเลยซื้อมาสองอันนะคะอันนี้ก็ให้ เออยายติ๋ม
ให้พี่แอมกิน
ให้พี่แอมกิน ให้ยาติ๋มกินไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวเราเนี่ยก็เลย
เฮ้ยยังไม่ได้เอาแว่นมาว่ะ
จะมาลองทดลองทั้งสองอันเลยว่าจะเป็นยังไง แต่ว่า
ต้องใช้พื้นที่ไหมอะ
แต่ว่าก่อนที่
ต้องใช้พื้นที่วะ
นิดนึง แต่ก่อนที่เราจะไปทดลองเนี่ย เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมก่อนนะคะว่ามีอะไร
อ่ะ
อย่างแรกนะคะก็จะเป็น เอ่มมอตตอสมอตมอตตอสมอตตอสมอตตอส
เป็นทอส
ตอส เมนทอสนะคะหนึ่งแท่งนะคะ
หนึ่งแท่งคือหนึ่งหนึ่งทั้งแท่งหรือหนึ่งอัน
หนึ่งแท่ง
หนึ่งทั้งแท่งหรือหนึ่งอัน
หนึ่งทั้งแท่ง <laughs> แล้วก็น้ำโค้กนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะพุ่งใช่ไหมจะได้ลุกก่อน
ใช่
อ่ะลองดูที่อ่ะ มันจะพุ่งแค่ไหนอ่ะ
ได้เดี๋ยวใส่ลงไปเลยนะ
ไม่เขาให้ใส่ลงไปในนี้เลยเหรอ
ใช่ใส่อ้าว
ใส่ลงไปแล้วทำไงอีก
ทำไมมันไม่ฟูอ่ะ
ยังไม่ได้เปิดฝาฮะ
นี่เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนไหมอันนี้ อันนี้นี่แล้ว
นาริต้าอันที่เปิดแล้วใช่ไหม
เราจะลองอันที่ดื่มแล้วนะคะนี่โค้ก
โอเค
ใส่ลงไปเลยเหรอ เอาแล้วจะเหลือโค้กให้กินไหมอ่ะ
ใช่ ไม่ต้อง
อ้าว
เออใส่ใส่ใส่
อ้าวนี่อย่าพึ่งดิลุกดิ
ใส่ก่อนไปสองเม็ดนะครับ ตอนนี้
อ๋อจะเปิดแล้ว
อุ๊ย
นี่เราเปิดไว้นานมันก็ไม่นี่แล้วดิ
ขอดูไหม
เอากี่เม็ดก่อน ลอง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 แค่นี้ก่อนไหม
โอเค
เอาลองก่อนอ่ะเผื่อมันจะพูดเอาหน้าใครหน้ามันนะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยขึ้นแล้วเฮ้ยมันต้องใส่อีกเฮ้ยขึ้นแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ พี่นาดูดิเดือดแล้วอาริต้าถือว่าอาริต้าถือไว้
ได้ได้มันเหมือนไอ้นั่นเลยมาม่า
เฮ้ยเอ้ยล่วงไปแล้วล่วงไปแล้วเม็ดนึง เห็นไหมเอ้ยล่วงมานู่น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 ล่วงมาในนี้นี่
พี่แยมสกปรก
ไม่เห็นมันขึ้นเลยไม่เป็นไรเราไม่ได้กินนี่
แค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องลองขวดนี้ก่อนเนี่ยนะ
อุ้ยไปเห็นขึ้นเลยลิต้า
ไหนอ่ะ
ไหนลองลอง
ต้องปิดฝาไหม
ลองปิดฝาแล้วก็เขย่าไหมเผื่อจะพุ่งมาไหม
ปิดฝาแล้วก็เขย่าใช่
เขย่าทีเดียวนะเขย่าทีเดียวนะ
เขย่ายังไงก็ฟูไม่ต้องเอาอันนู้น
เดี๋ยวลองก่อนนี่ลองก่อนอันนี้ว่าสมมุติว่าเราจะบอกได้ว่าถ้าใครทานโค้กแล้วแบบ ซื้อมาทานแล้วเหลือแล้วลองทำดู ไม่ต้องซื้อใหม่ ทีเดียว
โยนไปทางนู้นนะ
พอพอไม่ได้โยนแบบนี้
มาม้ามาม้ายืนอยู่อยู่ในบ้านนะทุกคนแต่มาม้าหลบนะทุกคน
ต้องเอาตรงบ้านเรา
ทุกคนแต่มาม้าหลบนะ
หลบนะพี่แอมเปิดนะ
เออต้าวิ่งหนีทำไมอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหซ่าจังเลย
เอ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
โน่น
ไม่เห็น
อ่าไม่ว่าจะเป็นโซดาหรืออะไรก็แล้วแต่
เอ๊ะ
ธรรมดาไม่ต้องใส่เมนทอสก็เขย่าได้ถ้าขวดที่ยังไม่เปิด
ใช
ภารกิจล้มเห่ลว
เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ
อ่ะ อันนี้เราเปิด อันนี้อันที่เราเปิดแล้วใช่ไหม แล้วมันไม่พูดมันเดี๋ยวเราลองขวดที่ยังไม่เปิดกันเนาะ
ใช่อ่ะ เดี๋ยวเราไปลอง
เขย่าก่อนดีไหม
ต้องไม่เปิด
เขย่า
ไม่ออก งั้นเดี๋ยวเรา
มันก็ไม่ออกอยู่ดีอ่ะ
งั้นเดี๋ยวเราลองขวดที่ยังไม่เปิด
อ่ะลองขวดที่ยังไม่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเขย่า
แต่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 
ยา
แต่เราต้องแกะเมนทอสไว้ก่อนนะ
แกะเป็นท้อใส่มือก่อน
แกะใส่มือนะเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
ไหนแล้วที่เขาทำกันมันฟู่มันพุ่งมันวิ่งหนีเลยทำไง อ่ะ
เขาต้องใส่เบกกิ้งโซดา
แสดงว่าไม่จริง
เปิดได้ไหม
เออสปอนเซอร์โค้กหรือสปอนเซอร์เมน
เอามาลิต้าใส่
ริต้าเร็วเร็วเตรียมใส่เร็ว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 
เดี๋ยว
เอาแล้วอันนี้ไม่งั้นเขาพุ่งแล้วอ่ะ
อาใส่ใส่ไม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 ่
ไม่ได้แล้ว
ได้ใส่ไปอีกใส่ไปอีก ขึ้นเลยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่เร็วๆใส่
อ่ะ หมดแล้ว
โอ้ยไม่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 ใช่ต้องใช้เมนทอสหรอกลิต้าแค่ใช้ขวดมาเขย่าก็จบแล้ว
เขย่าเอง
ไม่ต้องมีเมนทอสก็จบแล้ว
นี่เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะ
ไม่เกี่ยวนะเออแค่
ลบ
ไม่ต้องเขย่าตั้งแต่ยังยังไม่เปิด แค่นั้นราคาไหม้แล้ว เพราะมันอัดลมตั้งแต่แรก
ตางตางตาง
คือจริงๆ แล้วไม่เกี่ยวกับเมนทอสเลยโค้กเวลาเราซื้อมาปุ๊บเราแค่เขย่าขวดพอเปิดฝามันก็พุ่งแล้ว
ไม่เกี่ยวกับเมน เอาแกงเดี๋ยวสักครู่ไปเอาเม็ดโค้กมาขวดเลยใช่ไหมไม่กระป๋องเป็นกระป๋องก็ได้
แล้วลองเขย่า
ใช่เขย่าแล้ว
อ่าริต้าสรุปให้เพื่อนฟังหน่อยว่ามันยังไง
ก็คือมันอย่างนี้นะคะ
เขย่าไปเรื่อยเขย่าไปเรื่อย
ไม่มีทางไม่เกี่ยว
จริงๆอ่ะ มันก็เกี่ยวกับเมนทอสนิดนึง เพราะว่าถ้าไม่
เมื่อกี้ตอนเปิดมันไม่พุ่งใช่ไหมแต่พอเราใส่เมนทอสเข้าไปอ่ะ
ไม่พุ่ง
มันพุ่งขึ้นนะ
แค่เปิดมันขึ้นมันไม่มีเมนทอสมันก็ขึ้น
เขย่าไปเลย ก็คือผลสรุปว่านะคะก็คือมันก็เกี่ยวกับเมนทอสแล้วก็โค้กนะคะสำหรับใครที่อยาก
ไม่เกี่ยวกับเมนทอส
ลอง
ไม่เกี่ยว
เล่นๆก็สามารถลองได้
ถ้าเราเป็นเด็กเราแค่อยากลองแค่นี้พอแล้วลูก
ตอนนี้แค่นี้ก็ลิต้าก็รู้แล้วว่า โค้กกับเมนทอสจริง ๆ แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวไว้ เดี๋ยวคลิปหน้านะ
ผสมกันเลยเอา
เดี๋ยวจะให้น้องลิต้ามาทดลองอะไรอีก ทุกคนคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ
พี่แฮมเอาโค้กเนี้ยมาใส่โค้กเนี้ย
เดี๋ยวจะให้น้องลิต้ามาทดลองให้ดูใหม่นะครับ
จึง
คลิปนี้ไปก่อนนะ
ไม่
บ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย ถึงกระชังไม่ถึงกระชังเดี๋ยวว่างๆมาออกกำลังกายยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังถึงกระชังไม่ถึงกระชัง